คนนี้ดูดิอายุห้าสิบเอ็ดแต่อายุเส้นเลือดจริงหกสิบเอ็ดสองคนนี้อายุต่างกันแค่นิดเดียวแต่อายุเส้นเลือดต่างกันถึงยี่สิบห้าปีดีที่รู้ตัวจะได้รักษาได้ทำให้อายุเส้นเลือดตัวเองลดลงสิบปีภายในเวลาประมาณสองอาทิตย์อยากดูไหมคนที่มีอายุเส้นเลือดอ่อนกว่าวัย
อาจารย์ฟูจิคะ
ครับ
มีเคล็ดลับหน้าเด็กไหมคะ
รู้ไหมครับว่าอายุจริงกับอายุความเด็กเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ต่างไหม
คำตอบคือ เส้นเลือดคืออย่างนี้ถ้าเราอายุห้าสิบอายุเส้นเลือดเราสามสิบคุณไม่ใช่ว่าหน้าเด็กอย่างเดียวนะคุณจะผิวสวยคุณจะดูดีคุณจะดูสาวคำว่าเส้นเลือดคืออะไรรู้ไหมว่าเส้นเลือดอะสำคัญมากถ้าเส้นเลือดเราอ่อนเยาว์มันจะดูดีเพราะอะไรคุณรู้ว่า
เพราะอะไรคะ
คุณคิดเพราะอะไร
มันยืดหยุ่นดีเหรอคะ
แล้วมันดียังไง
ลำเลียงเลือดได้ดีเหรอคะ
ใช่เส้นเลือดดีอ่อนเยาว์ก็ทำให้มีการไหลเวียนของเลือดได้ดีก็มีการลำเลียงออกซิเจนได้ดีออกซิเจนก็จะไปเลี้ยงสารอาหารส่งสารอาหารทั่วร่างกายแต่ถ้าเส้นเลือดเราไม่แข็งแรงก็จะส่งเลือดได้น้อยและมีการอักเสบก็เกิดการอุดตันที่นั่นที่นู่นแล้วทำให้เราดูหมองดูคล้ำแล้วดูอายุมากกว่าอายุจริง ถ้าอายุเส้นเลือดเราแก่มากกว่าอายุจริงเราเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นโรคต่างๆมากมายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือโรคสมองอุดตันหรือโรคหัวใจก็ทำให้เราแก่ก่อนวัยหรืออายุแก่มากกว่าวัยเราตัวดูครับดูนี่ฮะคนนี้ดูนี่อายุห้าสิบเอ็ดแต่อายุเส้นเลือดจริงหกสิบเอ็ดเป็นผู้หญิงนะคนนี้อายุเท่าไหร่ผู้ชายสี่สิบเก้าแต่อายุเส้นเลือดเท่าไหร่สามสิบหก
โอ้
ลดลงกว่าเดิมแสดงว่าหน้าเปล่งปลั่งแข็งแรงสองคนนี้อายุต่างกันแค่นิดเดียวแต่อายุเส้นเลือดต่างกันถึงยี่สิบห้าปีแต่เรามีวิธีการเช็คอายุเส้นเลือดเราง่ายๆโดยเช็คการกินของเราหรือเช็คพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราดีไหม
ดีค่ะ
โอเคนี่คือกลุ่มคนที่มีอายุเส้นเลือดที่สูงกว่าวัยคนนี้เท่าไหร่ครับอายุห้าสิบแปดอายุเส้นเลือดหกสิบเอ็ดสูงกว่าวัยสามปีคนนี้อะไรห้าสิบแปดอายุเส้นเลือดหกสิบสองสูงกว่าวัยสี่ปีรู้ป่ะผมเคยเช็คอายุเส้นเลือดตัวเองสูงกว่าวัยสิบปี ดีที่รู้ตัวจะได้รักษาได้แล้วในนี้มีผลออกมาด้วยจากการที่ทำแล้วเนี่ยทำให้อายุเส้นเลือดตัวเองลดลงสิบปีภายในเวลาประมาณสองอาทิตย์ทุกคนที่เป็นตรงนี้นะฮะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้อายุเส้นเลือดตัวเองอ่อนเยาว์ทำให้ตัวเองแข็งแรงจากข้างในแข็งแรงจากข้างในอะดีไหมล่ะ
ดีค่ะ
อยากดูไหมคนที่มีอายุเส้นเลือดอ่อนกว่าวัย
อยากเห็นค่ะ
โอเคนี่นี่คือคนที่มีอายุเส้นเลือดอ่อนกว่าวัยอายุห้าสิบสองแต่อายุเส้นเลือดสี่สิบเก้าอ่อนกว่าวัยสามปีนี่ดูห้าสิบแปดอายุเส้นเลือดสี่สิบแปดอ่อนกว่าเยาว์สิบปี
อืม
อันนี้อายุห้าสิบแปดอายุเส้นเลือดสี่สิบแปดอ่อนกว่าเยาว์อีกติดลบสิบติดลบสามติดลบสิบ้ติดลบสิบโอ้โห
โอ แข็งแรงมากเลยค่ะ
เขากินอะไรกันก็มาดูพฤติกรรมการกินก่อนก็เลยให้คนที่มีอายุเส้นเลือดที่สูงเนี่ยและคนที่มีอายุเส้นเลือดที่ต่ำเนี่ยมาเขียนพฤติกรรมการกินสามวันเลยก็มีเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นดูดิเขียนออกมาให้ละเอียดเลยดูว่าเขากินอะไรกันถึงทำให้อายุเส้นเลือดสูงขึ้นหรือทำให้อายุเส้นเลือดต่ำลงและให้คุณหมอเริ่มเช็คดูมาเช็คดูคนที่อายุเส้นเลือดสูงมาดูคุณจิมโบก่อนนะคุณจิมโบเนี่ยคุณหมอก็เลยทาสีแดงขึ้นมาปรากฏว่ากินอะไรบ้างครับกินมิโซชิรุมิโซชิรุคือมิโซะซุปทุกมื้อแล้วกิน snack กินขนมขนมขนมทุกมื้อปรากฏว่าอายุเส้นเลือดที่สูงของคนนี้ก็เพราะว่ากินนี่ตอนกลางคืนกินราเมง
อื
ปรากฏว่ากินอะไร
ม
กินของรสจัดรวมถึงการกินเกลือเพราะนั้นการกินมะม่วงหรือกินมันแก้วใส่เกลือใส่พริกอะไรเนี่ยพวกนี้อันตรายและในขนมเนี่ยเรานึกว่าเราไม่ได้ใส่เกลือแต่ถ้าคุณกินขนมมันเค็มอยู่แล้วไปกินของนอกบ้านกินข้าวนอกบ้านใส่น้ำปลาเยอะอยู่แล้วทั้งที่ออกมาแล้วบางทียังมีการใส่น้ำปลาเพิ่มรสเค็มรสจัดทำให้อายุเส้นเลือดสูงขึ้นได้ยังไงคำตอบคือคุณรู้ไหมว่าในเส้นเลือดเราเนี่ยเวลามีเค็มมีจัดเนี่ยเลือดเราก็จะลำเลียงความเค็ม
อืม
เข้าไปในเส้นเลือดเราแล้วเส้นเลือดเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ทำให้มันต้องมีการปรับสมดุลไม่ให้มันเค็มเกินไปไม่ให้มันจัดเกินไปก็ทำให้เลือดไหลเยอะกว่าเดิม เพื่อปรับให้ความเค็มหรือความจัดเนี่ยในเลือดเราน้อยลงเพราะถ้ามันเยอะเกินไปอันตรายไงเมื่อเลือดไหลเร็วๆๆๆอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เส้นเลือดเกิดตำหนิหรือการเกิดบาดแผลทำให้เส้นเลือดเราป่วยทำให้เส้นเลือดเราอายุมากขึ้นสาเหตุของคนที่ไปสวรรค์ของคนญี่ปุ่น top five ห้าอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง มะเร็ง สอง หัวใจอุดตัน สาม โรคแก่ สี่ โรคสมองอุดตัน ห้า โรคปอดก็คือมาจากเส้นเลือดนั่นเลยเพราะฉะนั้นคุณยาโนะก็เลยรู้ตัวว่าตัวเองกินจัดเกินไปแล้วเพื่อนๆแล้วคุณยังกินจัดอยู่ไหมเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่รสจืดเท่กว่าฉันกินจืดไม่ต้องปรุงอะไรมันต้องเท่กว่าอย่างนี้เปลี่ยนค่านิยมใหม่ดีกว่าไหมแล้วมาดูต่อคุณยาโนะเนี่ยอาหารเนี่ยมีหลุมพรางอย่างนี่คืออะไร
อืม ไก่ย่างเหรอคะ
ใช่ครับรู้ไหมว่าในไก่ย่างมันจะมีคอเลสเตอรอลที่สูงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งกินไก่ย่างธรรมดาคอเลสเตอรอลเท่าไหร่
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดเองแต่นี่อะไรเนี่ยมีตั้งสองร้อยหรือเปล่ากึ๋นคือเครื่องในอ่ะกินกึ๋นกินหัวใจกินตับอันนี้เลบ้าตับสามร้อยเจ็ดสิบแคลอรี่
อ๋อ
และหัวใจกึ๋นตับหัวใจจะมีแคลอรี่ที่สูงแต่นี่คือหลุมพรางเราต้องคอยดูว่าอะไรมีคอเลสเตอรอลที่สูงด้วยอีกสาเหตุหนึ่งคนนี้มีอายุเส้นเลือดบวกเก้าคืออายุเส้นเลือดแก่มากเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
ทำไมหรือเปล่า
ทำไมคะ
เขาบอกว่ากินผักด้วยนะออกกำลังกายด้วยนะคุณยาโนะก็ผอมไม่ได้อ้วนนะทุกคนผอมไม่ได้อ้วนเขาชอบกันทุกคนเลยนะอายุเส้นเลือดท่านสูงขึ้นปรากฏว่ามีหลุมพรางข้อที่สองตะกี้ข้อที่หนึ่งคืออะไร
กินของเค็มกินของจัดค่ะ
ใช่หลุมพรางข้อที่สองคืออะไรป่ะ
อะไรคะ
นี่นี่คืออะไรมาตรวจดูแล้วปรากฏว่าเขากินข้าวดึกเกินไป พอกินข้าวดึกแล้วนอนตอนเที่ยงคืนแสดงว่ามีเวลาสองชั่วโมงในการย่อยถ้ากินปุ๊บแล้วนอนเลยเกิดอะไรขึ้น
อืม มันไม่ย่อยเหรอคะ
ถูกต้อง ไม่ย่อยแล้วเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือเมื่อกินแล้วย่อยไม่ได้มันจะเปลี่ยนเป็นสองอย่างคือหนึ่งเปลี่ยนเป็นคอเลสเตอรอลกักเก็บในร่างกายและสองเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทั้งนั้นที่เรากินแบบรักษาร่างกายแต่เรากินแล้วเรานอนทันทีนี่คือหลุมพรางที่สองทำให้เส้นเลือดเราแก่และทำให้ร่างกายเราแก่ทำให้เราป่วยครับปรากฏว่าคนที่มีอายุเส้นเลือดบวกเก้าคุณโอกุระเห็นสีแดงไหมฮะนี่ก็คือมื้อค่ำของวันแรกวันที่สองนะครับเห็นดูกินหมูกินเนื้อในตอนกลางคืนเยอะเกินไป
ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ใช่แต่รู้ไหมว่าเนี่ยในเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรหรือเปล่า
คืออะไรคะ
ถ้าเรากินเนื้อหมูเนื้อวัวเยอะในตอนกลางคืนและเรานอนดึกไม่พอนะฮะจะทำให้เรามีไขมันไม่ดีเยอะกว่าไขมันดีและคราวนี้ไขมันไม่ดีก็จะไปอุดตันเส้นเลือดเข้าไปในผนังเส้นเลือดแล้วทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการสะสมเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วมันก็จะเริ่มอุดตันเส้นเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ยากเนี่ยแหละครับคือการทำให้อายุเส้นเลือดแก่ตัวครับ
แล้วคนที่อายุเส้นเลือดอ่อนนะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับคุณหมอบอกว่าเขากินผักเยอะในเมนูอาหารนี่ในกลุ่มเนี่ยเขากินผักเยอะในเมนูอาหารเนี่ยที่แดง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 เนี่ยที่หมอเขาวงให้เนี่ยเขากินผักเยอะในเมนูอาหารผักมีหน้าที่อะไรเมื่อเรากินเนื้อเยอะผ่านกระเพาะอาหารผ่านไปลำไส้แล้วเหลือที่ลำไส้ปุ๊บมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ร้ายแล้วมันก็จะดูดซึมได้เยอะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงทำให้เส้นเลือดไม่ดีแต่ถ้าเรากินผักเยอะมันจะช่วยป้องกันการดูดซึมและไม่พอผักมันจะช่วยกวาดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายด้วยดังนั้นเราต้องกินผักวันละสองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบกรัมเลยในนี้เขาเขียนว่าเขากินเท่าไหร่ไหมกินสองร้อยถึงสามร้อยกรัมด้วยทำไมกินวันละเลยนะสองร้อยถึงสามร้อยกรัมคืออย่างนี้เลยนะเยอะนะ
เยอะมากค่ะ
ถึงทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงอายุเส้นเลือดต่ำไงแต่มันยากเนาะกินผักเยอะๆกินหมูกินอะไรน้อยๆก็กลายเป็นว่าโปรตีนเราน้อยอีกทำไงดีใช่ไหม
อืมใช่ ใช่ค่ะ
ยังมีอีกข้อนึงนะในระหว่างรายการคุณยาโนะเนี่ยมีอายุเส้นเลือดบวกสามก็คืออายุจริงห้าสิบแปดแต่อายุเส้นเลือดมากกว่าเดิมสามปีเนี่ยเขาบอกเธอกินผักเยอะมากเลยเนี่ยกินผักทุกมื้อเลยทุกมื้อนี่เกิดเป็นผักหมดเลยอ่ะแล้วทำไมฉันถึงมีคอเลสเตอรอลสูงช็อกไหม
ใช่ค่ะเมื่อกี้บอกว่ากินผักมัน ช่วยทำให้อายุเส้นเลือดอ่อนแต่คนนี้ก็กินทำไมแก่อะคะ
เออ เออ เออกินผักเยอะทั้งนั้นที่ไม่กินหมูแต่มีคอเลสเตอรอลสูงเกิดอะไรขึ้นวะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ่านี่คือคำตอบอย่างหนึ่งคุณหมอตอบเลยนะนี่คือหมอหมอตอบว่าเพราะว่ากินโปรตีนจากผักแทนกินโปรตีนจากถั่วแทนต่างๆเนี่ยเนื้อที่ทำจากผักเนี่ยมันไม่มีอะมิโน
อื
รู้จักอะมิโนไหม
ม
อะมิโนในร่างกายเราต้องมีอยู่ ยี่สิบ ชนิด ซึ่งร่างกายเราผลิตเองไม่ได้ มันอยู่ในเนื้อคำตอบคือกินเนื้อเยอะเกินไปก็ไม่ดี ขาดเนื้อก็ไม่ได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมังเนี่ยไม่กินเนื้อเลยแต่ขาดอะมิโนทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงนี่คือคุณไม่รู้เลยไหมฉันกินผักน้อยแต่มีคอเลสเตอรอลสูงเพราะคุณขาดอะมิโนจากเนื้ออ่ะมาดูวิธีการแก้ทำยังไงถึงจะช่วยได้ดูจากคนที่มีอายุเส้นเลือดน้อยเขาทำยังไงกันหมอแนะนำให้กินปลาหลังเขียวซึ่งมี ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ปลาหลังเขียวมันจะมีน้ำมันที่ช่วยปรับ balance ระหว่างน้ำมันที่อยู่ในหมูน้ำมันที่อยู่ในพืชที่เรากินเยอะเกินไป สี่สิบต่อหนึ่งหรือ สี่สิบต่อศูนย์เนี่ยทำให้เส้นเลือดเราอ่ะแข็งตัวเมื่อเรากินน้ำมันจาก ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ทำให้เรายืดหยุ่นได้นั่นคือการกินน้ำมันจากปลาหลังเขียวซึ่งปลาหลังเขียวมาจากต่างประเทศเวลาลำเลียงมาจากต่างประเทศมันก็จะมีการเน่าจะเสียอีกส่งมาทางเรือเนี่ยอันตรายเลยก็ถามผมอีกว่าหาซื้อที่ไหนก็เลยมีการจับไงผมบอกหลายรอบแล้วคือนี่ไงผมกินตัวนี้อยู่แล้วหลายๆคนก็กินตัวนี้กันอยู่คนที่มีอายุเส้นเลือดที่น้อยเขากินพวกปลาหลังเขียวอยู่แล้วในปลาหลังเขียวก็จะมีสารที่ชื่อว่า
อืม
ดี เอช เอ กับ อี พี เอ เราไม่มีเวลากินทุกวันเราก็เลยต้องกินแบบนี้ไงในการเสริมทำให้เส้นเลือดเราอ่อนเยาว์เดี๋ยวดูวิดีโอต่อเลย
สีชมพูนี่คือไขมันดี สีน้ำเงินนี้คือไขมันไม่ดี และนี่ก็คือคอเลสเตอรอลที่กำลังจะอุดตันเส้นเลือด และถ้าคุณกินน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ซึ่งอยู่ในปลาหลังเขียว มันจะช่วยกระตุ้นไขมันดีช่วยไปล้างคอเลสเตอรอลให้มันเล็กลง เล็กลง แล้วก็ให้มันหายลงแบบนี้ได้ครับทำให้เส้นเลือดกลับมาเป็นเส้นเลือดที่อ่อนเยาว์ได้ แถมช่วยกำจัดไขมันไม่ดีให้ลดลงด้วยครับ
เพราะฉะนั้นวิธีในยุคนี้คือการกินน้ำมันจากปลาหลังเขียวซึ่งมี ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ดังนั้นผมกินพวกนี้ทำให้เราเนี่ยมีเส้นเลือดที่แข็งแรงทำให้เราดูอ่อนเยาว์ทำให้เราแข็งแรงครับและอย่าลืมนะเพื่อนกินตัวนี้แล้วกินผักเพิ่มขึ้นด้วยนะคุณจะมีเส้นเลือดที่แข็งแรงอันนี้ครับมันมีข้อดีอยู่อย่างนึงมันเป็นแคปซูลพิเศษครับเดี๋ยวหยิบให้ดู ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความใหญ่เดียวแคปซูลเนี้ยมีการเคลือบพิเศษมันมีน้ำมันรำข้าวพิเศษของประเทศญี่ปุ่นครับในการทำให้นะฮะค่อยๆดูดซึมค่อยๆดูดซึมเข้าไปอยู่ในลำไส้ของเราจะมีการดูดซึมได้มากกว่าได้สารอาหารที่มากกว่าและมีการตรวจไม่มีประหลอดไม่มีสารเจือปนทำจากธรรมชาติหมดเลยที่สำคัญคือผมเคยนะฮะเอาน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยไปตรวจที่ศูนย์แลบปรากฏว่ามีการเน่าเสียผมก็เลยกลัวก็เลยนำเข้ามาเองให้พ่อแม่ผมกินไหนๆก็มีแล้วก็เลยมาแบ่งให้เพื่อนๆคนที่สนใจก็ทักมาในไลน์เท่านั้นการก็คือนะครับหนึ่งก็คือการกดลิงก์นะฮะข้างล่างครับมีลิงก์นะครับเพื่อนกดลิงก์เข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนเขียนเข้าไปว่าขอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ผสมนัตโตคินาเซและผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆครับ